คุณรู้จักเข้มหัสวีร์มากแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทางช่องของเราจะมาเปิด 10 คำถามที่เกี่ยวกับเข้มหัสวีร์ ก็ไปดูกันเลยว่าพวกคุณจะตอบถูกกี่ข้อ ก็ไปเริ่มกันที่คำถามแรกกันเลย เข้มหัสวีร์เกิดวันที่เท่าไหร่ 20 หรือว่า 21 เฉลย เข้มหัสวีร์เกิดวันที่ 21 สิงหาคม ปัจจุบันเข้มหัสวีร์อายุเท่าไหร่ 23 หรือ 24 ปี ปัจจุบันเข้มหัสวีร์อายุ 23 ปี สีที่เข้มชอบ สีดำหรือว่าสีฟ้า ผู้ชายเข้มๆอย่างเข้มหัสวีร์ก็ต้องชอบสีดำสิ เข้มหัสวีร์เป็นคนจังหวัดอะไร จังหวัดระนอง หรือจังหวัดบึงกาฬ พระเอกของเราเป็นคนจังหวัดบึงกาฬ สิ่งที่ขาดไม่ได้ หมวกหรือว่าแว่นตา สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแว่นตา อาหารจานโปรดของเข้มหัสวีร์คืออะไร ข้าวผัดหรือว่าผัดกะเพรา อาหารจานโปรดของเข้มก็คือผัดกะเพรา ละครเรื่องแรกของเข้มที่ช่อง 7 คือเรื่องอะไร เจ้าสมิงหรือไฮโซสะออน ละครเรื่องแรกของเข้มก็คือละครเย็นเรื่องไฮโซสะออน ละครเรื่องใดของเข้มหัสวีร์ที่ออกอากาศในคืนวันพุธและวันพฤหัสบดี ตะวันอาบดาว หรือหัวใจลูกผู้ชาย ละครที่ออกอากาศในคืนวันพุธและวันพฤหัสก็คือเรื่องตะวันอาบดาว เข้มรับบทเป็นใครในละครเรื่องโซ่เวรี ปรินหรือว่าประพล เข้มหัสวีร์รับบทเป็นปรินในละครเรื่องโซ่เวรี คู่จิ้นพ่อจ๋าแม่จ๋าคือคู่ไหน เข้มมุกดา หรือว่าเข้มทิสา จะเป็นคู่ไหนได้ล่ะ นอกจากเข้มและมุกดา ในละครเรื่องโซ่เวรี เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 คำถามที่เกี่ยวกับพระเอกสุดฮอตเข้มหัสวีร์ คุณตอบกันได้กี่ข้อ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้เรารู้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีความผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นคลิปแรกเลย ที่ทางช่องของเราเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับ 10 คำถาม ประเดิมคลิปแรกด้วยพระเอกสุดฮอตเข้มหัสวีร์เลย แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป แล้วถ้าคุณอยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับ 10 คำถามของนักแสดงคนไหน ก็คอมเมนต์บอกให้เรารู้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรวบรวมข้อมูลมาให้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป